ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel นะคะค่ะวันนี้แอดก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดหนองคายนะคะอำเภอ อำเภออะไรเนาะแอดก็จำไม่ได้นะคะ อำเภออะไรคะคุณลุง ตัวอำเภออะไรเนี่ย เฝ้าไร่อ๋อ อำเภอเฝ้าไร่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดก็จำไม่ค่อยได้นะคะ ก็เป็น วันดีนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เดินทางมาร่วมงานมงคลสมรสนะคะท่านผู้ชมค่ะงาน แต่งงานนะคะก็มา กับรถทัวร์นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูทะเบียนรถนะคะ แล้วก็จะหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องทะเบียนรถนะคะก็ เป็นเลขที่สวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนแอดก็เดินทางมากับทะเบียนรถคันนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะส่องให้ดูใกล้ๆนะคะ สามศูนย์ศูนย์หนึ่งสามห้านะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันดีวันมงคลนะคะก็ แอดก็เดินทางมา ร่วมงานมงคลสมรสของหลานนะคะท่านผู้ชมที่จังหวัดหนองคายนะคะ ก็อยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเผื่อว่าเลขทะเบียนรถในวันนี้จะเป็น ตัวเลขที่มีโชคนะคะ ก็เลขก็สวยงามมากๆนะคะท่านผู้ชมคะสามศูนย์ศูนย์สามก็ ตรงกับเลขพญาบึ้งนะคะ ก็มีห้าตัวนะคะสามศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็สามห้าค่ะ แล้วก็ข้างล่างอีกมีสามหกนะคะท่านผู้ชมก็มีหลายตัวนะคะ ก็ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะเพราะว่าแอดก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะแอดก็มาพักที่บ้านหลังนี้นะคะก็บรรยากาศก็สวยงามมากๆนะคะ ก็มางานแต่งนะคะท่านผู้ชมมากัน หนึ่งคันรถบัสนะคะท่านผู้ชมมาจากบ้านขยองนะคะมาที่จังหวัดหนองคายนะคะอำเภอเฝ้าไร่ค่ะท่านผู้ชม ก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็เมื่อกี้ก็พากันไปทานข้าวเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็เลยอยากจะมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ รับชมกันนะคะ นี่นะคะก็ มากันเยอะมากๆนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปฟังความฝันของคุณป้าพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะคุณป้าก็เคยแบ่งปันความฝันให้กับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน เอฟ ซี ของช่องละออง Channel นะคะก็เคยมาเล่าแชร์แบ่งปันนะคะแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมช่วยตีความฝันของคุณป้านะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
ค่ะ
จ้า แอดได้ข่าวมาว่าคุณป้าฝันดีอีกแล้วใช่ไหมคะป้า
จ้ะ
ฝันว่ายังไงบ้างคะ
ว่ากินข้าวโพด
ฝันว่าได้กินข้าวโพด
จ้ะหนึ่งลูก
อ๋อหนึ่ง
คนเอามาให้ลูกหนึ่ง
มีคนเอาข้าวโพดมาให้กินหนึ่งฟักเนาะข้าวโพดเขาเรียกฟักค่ะป้า
จ้ะ อ๋อจ้ะ
อ๋อได้กินหมดไหมคะป้า
ได้กินหมด
กินหมด
จ้ะ
อ๋อแล้วก็คุณป้าก็เลยตีความฝันใช่ไหมคะ
ตีความฝันว่าสี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่งใช่ไหมคะ
จ้ะ
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็สี่ก็สี่แปลว่ากินเนาะ
กิน
เขาจะตีเป็นเลขสี่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ใช่ภาษาชาวบ้านนะคะท่านผู้ชมถ้ากิน ทางชาวบ้านก็จะตีเป็นเลขสี่นะคะแล้วก็ ปูดภาษาชาวบ้านปูดก็แปดเนาะ
จ้ะ
ปูดก็แปดหนึ่งอันหนึ่งฟักก็หนึ่งเลขหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ก็เลยตีเป็นสี่แปดหนึ่งใช่ไหมคะป้าอ๋อ ก็ไม่ต้องตียากเนาะป้าเนาะเอาแบบง่ายๆเนาะ
จ้ะ เอาแบบง่ายๆ
ถ้าจะ
เอา
ถ้าจะถูกก็ไม่ต้องตียุ่งยากนะคะท่านผู้ชมคะตีแบบง่ายๆก็มีโชคได้นะคะเพราะว่า ความฝันของคุณป้าครั้งก่อนก็มีคนตีความฝันของป้าถูกค่ะ
จ้ะ
ใช่ ตอนที่คุณป้าฝันว่าได้อุ้มเด็ก ผ่านสวนนะป้าแล้วก็เด็กผู้ชายที่ว่าตายนอนในเปลนะ ช่วงนั้นมันออกแปดสามเนาะ ก็เสียดายมากๆค่ะเพราะว่าเราตีผิด ก็ท่านผู้ชมทางบ้านตีเป็นตัวไหนก็ช่วยกันตีดูนะคะว่าความฝันของคุณป้าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะแต่ว่าคุณป้าก็ตีเป็นสี่แปดหนึ่งนะคะ ก็ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ คุณป้าซื้อหรือยังคะป้า
ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อ
จ้ะ
มั่นใจใช่ไหมคะชอบไหมคะตัวนี้
ยังยังไม่ได้ซื้อแต่ชอบสี่หนึ่งด้วย
ชอบสี่หนึ่งเนาะตัดสองตัวด้วยเนาะป้านะสี่หนึ่งกับแปดหนึ่งนะคะ ถ้าสามตัวก็สี่แปดหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งเนาะป้าเนาะ คุณป้าก็เป็นคนใจบุญเหมือนกันนะคะก็มาเล่าความฝันแบ่งปันโชคลาภนะคะ ก็ไม่มีใครรู้เนาะคุณป้าว่าตัวเลขจะออกอะไรเนาะก็ขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็วาสนาเนาะ
จ้ะ
ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะป้าขอบคุณค่ะจ้า
พร้อมตอนหน้า
ก็ให้ท่านผู้ชมลองตีความฝันดูนะคะว่าความฝันของคุณป้าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่า คุณป้าก็ตีเป็นสี่แปดหนึ่งนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่น่าลงทุนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ แอดก็ชอบเหมือนกันนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ แต่ว่าแอดก็ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ท่านผู้ชมมัวแต่ติดธุระติดงานนะคะ ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าแอดก็ ติดธุระนะคะ ท่านผู้ชมมางานแต่งของหลานนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเล่าความฝันถามความฝันของคุณป้า แบ่งปันกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อว่าความฝันของคุณป้าจะเป็นความ ฝันที่มีโชคสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิภาพลบวรอันวิเศษอดิเรกเตโช ชัยยตุภวัง ชัยมังคลังตาโตโลกังสุขังพลังภาวะหา วิวาโหชัยมหามงคล มือนี้แม่นวันพฤหัสบดีฤกษ์ดีวิเศษมือนี้แม่นเดือนตุลาคม ขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบสอง พุทธศักราชตั้งแต่สองพันห้าร้อยหกสิบสามพรรษาตามเป็นเดือนย่ำดี สมุทรโต โตไปนี้แม่นโตไม่จันทร์ขันไปนี้แม่นขันวิเศษ
มีความอดมีความทนมีความพยายามมีความเข้มแข็งเออมีสติปัญญาอันเสียบรู้เนาะทางคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็บอกกล่าวไว้ เออให้รู้จักเรียนสามงามสี่ว่าซั่นเป็นแม่ยิ่ง เออรู้จักแพงจักอ้ายรู้จัก เอ่อ เลี้ยงครัวรู้จัก เลี้ยงอยู่รู้จักเลี้ยงนอน แล้วก็นั่นก็รู้จักน้ำใจ เออรู้จัก น้ำคำสำคัญคือคำพูดคำจาของเขาเนี่ยแหละเนาะ เออผู้เป็นแม่ยิ่งมีความอดความทนจักน้อย เออจะให้ด่าผัวดำผ้าเมียสากับเมียก็บ่เอา เนาะ อดทนมี รับอีกเบาน้อยให้อภัยกันเด้อลูกเด้อ เอาอวยพรให้แก่ลูกแก่เต้าเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อมงคลเป็นมื้อดีที่สุด เออมื้อไหนๆก็บ่ดีคือมื้อนี้ดอก เออยามใดๆก็บ่ดีเท่ายามนี้ดอก เออฉะนั้นก็ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ข้างนอกเด้อหรือว่าผู้มาไกลมาไกลก็ขอให้มาผูกแขนหลานเด้อ แม่ลูกแขนเต้าเฮาเป็นสิริมงคลต่อ ลูกต่อเต้าเฮาได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เฮ็ดให้ได้ลูกเป็นบ้านหลานเป็นเมืองคือยังเฒ่าคนแก่เพิ่นว่าหั่นล่ะเนาะ เอา จะได้ก็ค่อยๆไปก็ พอหาแต่แย่กันก็ได้เออพอหาแต่แย่กันก็ได้ค่อยๆ เออค่อยๆผูกก็ได้ดอก เออเพราะว่ามื้อนี้ก็ เพราะท่านได้ถึงเวลาที่ นั่นปานใดดอกเออพอดีพอดีได้เลิก งามยามดีแล้วนะก็เฮาก็เฮ็ดไปตามที่ตามข้อคือพอพามเพิ่นเว้าหั่นล่ะเนาะเออแนวใดดีแนวใดงามเพิ่นก็ผูกไปเบิด เออการสืบ สวนมันก็คือเป็นการให้พรคือเป็นการให้ เอ่อความรู้แก่ลูกแก่เต้าที่รู้เลิกบ่ซั่นเฮาก็ฉะนั้นเฮาก็จำเอาของพ่อของแม่ของพราหมณ์ไปเด้อลูกเต้าก็ได้ เออคือจังผมบอกนั่นล่ะเออเป็นยิ่งก็รู้จักเรื่องสามด้านสี่คือผมบอกนั่นล่ะเนาะ เอาหลังจากนี้ก็ ใส่จักหน่อยไปละพาม ฮะ เออ เออเออก็บ่เป็นหยังเอาจักหน่อยก็ได้ แล้วล่ะ